สวัสดีครับทุกท่าน
อ้าวเว้ย
จะร้องจะร้องมั่งบ้าบอคอแตกมาอ้าวเฮ่อ้าวเฮ่อะไรกัน
อ้าวเหรอ
จะตบจะตีกันก็ฉากที่แล้วก็ตบไปดิ ที่มากันในวันนี้
อ้าวเว้ย มาแล้วครับขัตติยาเอ้ย โอ้โห ไอ้กระเพชรแต่งตัวชอบกลเลย
มือ ผีพายเอากูก็แล้ว มากลัวซะนี่ แกจะบ้าไอ้ฉันที่จะกลัวแก มากลัวส่งเดชบ้าบอคอแตกอะไรเนี่ยเฮ้ย
ใครอ่ะ ไม่เอานะกลัวแล้ว
อ้าว
เจ็บใจในทศพัก เจ็บใจในทศพักทำไมแย่รักแห่งนางสีดา
มโนราตัวใหญ่ใส่โกเต็กมโนราตัวเล็กใส่เซนล็อกมโนรากิ่งต้องใช้กากมะพร้าว ว้าย แกบ้าอะไรเนี่ย ใครวะเนี่ยเข้ามาอยู่เข้ามาในบ้านเฮ้ย อะไรเนี่ยใครเนี่ยแกเป็นใคร
ใครอะ
ออกไปเลย แกเป็นใคร
ใครอะใคร เฮ้ยนึกออกแล้ว เฮ้ย ขัตติยาไง
ใครนะ
ขัตติยา
คติยา คติยาคติยานี่จำชื่อตัวเองได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยนึกออกแล้วขัตติยานะขัตติยา
บอกไปแล้ว
ขัตติยานะขัตติยาเป็นเจ้าด้วย
ตื่นเช้ามาก็โดนตีนจามหน้าเลย ใจเย็นๆใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งตกใจนั่งนิ่งๆนิ่งๆนี่อยู่ในบ้านปลอดภัยไม่เป็นไรนะไม่ต้องไปไหนอยู่นี่ ผู้หญิงคนนี้ มีชื่อว่าขัตติยา ชื่อเสียงเรียงนาม ไม่เหมาะกับชาวบ้านทั่วไปผิวพรรณวรรณะดูผ่องใสอาจจะเป็นเจ้าหลงมาก็ได้ จำชื่อตัวเองได้แสดงว่า ไม่ได้บ้ามาตั้งแต่กำเนิด แสดงว่าต้องโดนกระทบกระทั่งทางสมองอย่างแน่นอนเราก็คนมีวิชา จะเอาน้ำมนต์มารักษาเดี๋ยวเจอกัน รอก่อนรอก่อน
อะไร1,200เหรอ สวยไหมแม่ มาแล้ว คุณค่ะ
ขอบคุณนะครับสำหรับพี่สาวครับมอบรางวัลครับ ถ่ายรูปกันครับหายากครับ
คุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่
แต่งตัวนี้ได้รางวัลดีเดี๋ยวพรุ่งนี้แต่งตั้งแต่ฉากแรกเลย
นี่ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ครับ นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆอย่ากลัวเลยฉันคนเลว
กลัวนะ ฮะ
อย่ากลัวเลยฉันคนดี
เฮ้ยทำไม
นั่งดีๆนั่งคุกเข่าเป็นว่านั่งคุกเข่าอย่างนี้นี่นั่งคุกเข่าอย่างนี้ ปีนี้เก่งขึ้นเยอะ นี่นั่งเฉยๆนะ
ใครจ้าหนู สวยพี่ก็ชอบ
อาจจะหายไหมเนี่ย ขอบคุณครับ มีรางวัลมอบให้กับนางเอก
ชอบคนบ้าเนาะ
ติ๊งตอง พูดตามนะ
อะไรอ่ะ
พูดตาม
พูดตาม
นะโม
น้าไม่
นะโม
น้าไม่
โม
ไม่
อะม้อยก็ม้อย
อะโมก็โมสิ
ตัดตา
ตัดสร้อย
อย่า ยาวไปมีเฟืองเดียว ตัดตา
ตัดสร้อย
ขอให้มึงจงหาย
ขอให้มึงจงห้อย
โอ้
เอาแล้วครับ โอ้โห เต็มครับ
เลวมาก
มันไม่ออกเป็นฝอยเนี่ยดิ
เมื่อกี้นั่งเห็นกินอะไรอยู่ก็ไม่รู้
เฮ้ยกลัวแล้ว
แกเห็นหน้าฉันเป็นกระโถน
เฮ้ย เฮ้ย แก
อะ
ลูกอะจะมีลูกคนหนึ่งอะลูกหายลูกหายลูกแม่หายไปไหน
เปิดส่งเดชมาเลย
ลูก
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ไหน
นี่อยู่ที่ผ้านี่อยู่ที่ผ้า ออกมา
ลูกจ๋า
เหวี่ยงเลย
ไม่มีลูกนะไม่มีลูก
แล้วน่ารักน่าชังจังเลย
ลูกกลับลูก จ้า เฮ้ยแก
อ่ะ
และอีกลูกหนึ่งล่ะอีกลูกหนึ่งแม่มีสองลูกแม่มีสองลูกนะอีกลูกหนึ่งหายไปไหน
อ้าวมีลูกอีกโอ้ย อยู่ไหนอยู่ไหนอีกลูกอยู่ไหน
ลูกแม่หนีไปไหนลูกแม่
หาดิ เออส่งเดชส่งเด้าผ้าไง
หาลูกอ่ะ
ลูกใครใครก็รักเว้ย
แก
อยู่เฉยๆนะลูก เฮ้ย โอ้โห ขนตาหรือหางประกัดเนี่ยแก เฮ้ยอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยฮะ
สงกรานต์
ฮะ
ประกวดนางสงกรานต์ค่ะ
ประกวดนางสงกรานต์ด้วย
ใช่
โอ้โหสติผ่านไหมเนี่ยแกเนี่ย โอ้โห ทำไมตีนเธอดำจังเลยวะ นี่รับลุยไฟด้วยไงแก
ผู้ชายได้ปะแป้งค่ะวิ่งลุยโคลนอย่างนี้เลย
โอ้โห ครับ
ไปไหนแม่
อะไรเขาเรียกฉัน
จอ
แกได้มามากเกินพอแล้ว
แม่ถ่ายรูปเลยค่ะถ่ายรูป
ขอบคุณครับ
พอค่ะพอพอแสบตา
อ่าฮะ
ใครบอกน่ารักค่ะใครบอกน่ารัก อารางวัลมาติดเลยค่ะ
นางสงกรานต์นี่ร่างทรงนะ
โอ้ยมาสงกรานต์ค่ะ
นางสงกรานต์แน่นะประกวดที่ไหนเนี่ย
ค่ะใช่ อ๋อประกวดที่สุโขทัยค่ะ
โอ้โหสุโขทัย
ค่ะ
แล้วแกทำไมมาอยู่ตรงนี้เนี่ย
ต่อคิวที่1,200ค่ะ มาที่นี่ก่อน
โอ้รอคิวเลยแกรอจนเปื่อยเลยสงกรานต์แล้วจะได้ประกวดเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีตั้ง1,200ลงมาข้างล่างลงมาข้างล่าง โอ้โห
ค่ะ
ถ่ายเลย
ไปก่อน
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับสำหรับพี่สาวก็มอบรางวัลให้กับ
พี่สาวนะคะ
น้องน้ำเพชรนะครับ
นะคะ
พร้อมด้วย น้องสาวของเรานะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
กราบขอบคุณนะครับ
เอ๊ะ แกรู้ไหม
ไปคะ
น้ำเปล่าแกมันเหนียวมากเลย
เป็นหวัดค่ะไม่ค่อยสบาย
ผสมน้ำบ้างก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ยนี่โอ้ นางสงกรานต์
ค่ะ
นี่จะไปประกวดเนี่ยเขาต้องมีความสามารถไปโชว์เขา
ไม่แน่นอนความสามารถร้อนเหลือค่ะ
ความสามารถมีอะไรบ้าง
ร้องเพลง
ร้องเพลงถ้างั้นเชิญที่หนึ่งซิงเกิล
ใช่แล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ
สักนิดหนึ่ง
ขอบพระคุณค่ะ แมวเสร็จ
อยู่ที่1,200เชิญ โอ้ย
ทำไมคะ
ไม่ร้องล่ะ
ร้องแล้วค่ะ
คนดูก็รอฟังอยู่ไม่ได้ยินอะไรเลย
ร้องแล้วค่ะ
ร้องแล้วที่ไหนล่ะไม่ได้ยิน
เอาขออีกรอบ
ไปดังๆหน่อย
แม่เขาไม่ได้ยิน
เดี๋ยวก็ไม่ได้หรอกนางหนทางเนี่ย
ตีไหมคะ
ไม่ร้องอ่ะ
ร้องแล้วค่ะ
ไม่ได้ยินอะไรเลย
ร้องแล้ว
ร้องเพลงอะไร
เสียงกับเสียง
อ๋อ
ร้องแล้วอะ
ถึงว่าเบาจัง นึกว่าไม่ได้เปิดไมค์ แม้แค่เพลงเสียงกระซิบเหรอ
ไม่เอาแล้วอ่ะพี่นังไม่เอาแล้วอ่ะ
ทำไม ไม่เอาอะไรอ่ะ
หิวข้าวแล้วอ่ะ
อยู่ข้าวแล้วมาอยู่อะไรอะไรเอาอะไรอ่ะ บ้าแล้วแก
หิวข้าว
อยู่ข้าวเหรอกินอะไรอยากกินอะไรจะกินไอ้นี่ไหมฮะ
อะไรอ่ะ
ใช้ตะกิวกินไหม
ไม่รู้จักอ่ะ ไม่รู้จักเลย
นิสโรนะ
กินไม่เป็นหรอก
อ๋อจะเอา ยาโออิเอาไหม
ไม่เอาอ่ะกินไม่เป็นอ่ะ
กินไม่เป็นอาหารญี่ปุ่นก็กินไม่เป็นด้วยแล้วกินอะไรอยากกินอะไร
กูอยากกินกบอ่ะ
อ้าว
กบอ่ะเออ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 อ่ะเดี๋ยวปากกาเดี๋ยวเอาปากกาเดี๋ยวปากกาเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวปากกาเดี๋ยวเอาปากกาเดี๋ยวปากกาเดี๋ยว ปากกาเดี๋ยวเอาปากกาเดี๋ยว
กระโดดไกลๆเลย
ไปแล้วนะ
ไปจะโดนอีก
ฝากลูกด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเลี้ยงไว้ให้โน่นตรงเข้าไปเลี้ยวซ้าย
ไปแล้ว ไปไหน
รู้เรื่องนะ
รู้เรื่องนะ
ครับแล้วเดี๋ยว
ไอ้เจ้า
ยังไม่เลิกยังไม่เลิกเดี๋ยวเปี้ย แล้วไปรับยาด้วย ยิ่งอยู่ยิ่งบ้า ไอ้หนูอยู่กับพี่นะลูกนะ พี่เลี้ยงเองลูก